อ่อมน้องงัวจ้า มื้อนี้ยายไปตลาดบ้านห้วยเดื่อ จังหวัดหนองบัวลำภูนะจ้า ไปซื้อน่องงัวมา 2 โล ไปซื้อเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเพิ่นหลายหลายในตลาดนะจ้า ซื้อมา 2 โล ต้มไว้หมดแล้ว อันนี้ก็อ่อมประมาณโลนึงล่ะค่ะ เพราะว่ากินผู้เดียว บ่มีผู้กินนำ ลูกก็บ่กินนำจ้ะ ก็สิใส่ผักชี ผักอีเลิศ ต้นหอม ผักอีตู่จ้ะ ใส่หลาย งามงามจ้ะ ไข่สามีแต่หน่วยใหญ่ๆ ไข่สา เป็น ใส่ผักหน่อยๆ จ้ะ เพราะว่าบ่มีผู้กินนำ ยายกินผู้เดียว ปกติลูกสิพาไปซื้อตลาดบ้านห้วยเดื่อ หนองบัวแม่จ้ะ ปกติลูกสิพาไปซื้อวันที่ 1 กับวันที่ 16 เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไปจ้ะ ไปเดือนละเทื่อ แต่กี้ก็ยังว่ามีเวลาว่างหลาย บัดนี้บ่ค่อยว่างจ้ะ ก็ได้ไปมื้อนี้ล่ะ เลยเอามา 2 โล สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำยายจ้า อันนี้ยายอ่อมน่องงัวแม่จ้ะ ยายอ่อมน่องงัว ซื้อมาแต่บ้านห้วยเดื่อเมื่อวานนี่จ้า ซื้อมา 2 โล บ่มีผู้กินนำยายเด้ ลูกก็บ่กินนำ เพราะว่าเขาบ่มักกิน มาจ้า พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเบิดสุคนล่ะจ้า แม่หลิน <laughs> ป้าไก่ น้องจ้าจ๋า น้องไฮโซ น้องวิวจ้า รักมณี น้ำฝน กินนำแม่ เอิ้นเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า แซ่บแซ่บ มากินนำยายเบิดสุผู้สุคนล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> ต้มเปื่อยดีดีจ้ะ มันจะไข่สาใหญ่ๆ อันลูกพาไปซื้อของว่านจากตลาดอันบ้านห้วยเดื่อหนองบัว เขาเพิ่นบ่กินนำเลยบัดนี้ บ่มีผู้กินนำจักคนแหม ซื้อมา 2 โลค่ะ ต้มใส่ช่องฟรีซไว้นำจ้ะ เพราะว่ากินผู้เดียวเนาะ บักม่วงก็ซื้อมาจากตลาดห้วยเดื่อจ้ะ โลละ 20 บาทหนึ่ง ซื้อมา 5 โลจ้ะ ลูกบ่มักอีกแล้วบัดนี้ แนวสุกๆ สิลูกสิบ่กินนำเลย แนวส้มๆ เปรี้ยวๆ ฝาดๆ น่ะ เขามักมัก แต่ว่าแนวหวานๆ จั่งซี้ เขาบ่กินนำดอก <laughs> เขาบ่มัก เขาไปงานแล้ว แนวที่เขาก็บ่กินนำจ้ะ กินอิ่มแล้วจ้า เก็บเบิดถ้วย กินบักม่วงจ้าบัดนี้ กินบักม่วง แหม สะออนบักม่วงไหมจ้า เหลืองๆ บักม่วงแก้วจ้า บักม่วงใหญ่บ้านเฮานั่นเนาะ ข้อยก็เอิ้นแต่บักม่วงแก้ว กินนั่นน่องงัวแล้วก็ <laughs> กินหวานนำก้น กินบักม่วงก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องเบิดซุคนเด้อจ้าเด้อ <laughs> คิดฮอดเบิดซุคนล่ะจ้ะ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้อยู่ไทยอยู่ประเทศอันนอก ยามมาก็มาแวะยาย ยายสิเฮ็ดสู่กิน อันอ่อมน้องงัวจ้ะ กินข้าวแล้วยายก็สิไปยามพี่ยามน้องเด้บัดนี้ ไปยามเบิดซุผู้ซุคนล่ะจ้า แต่ว่ายายก็ไปช้าเนาะจ้ะเนาะ ยายบ่เก่ง <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ชมยาย ขอบคุณหลายๆ คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้ยาย ที่กดไลค์ให้ยายเด้อจ้า ยายขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณนะจ้า สวัสดีจ้า